สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันในเกม Lineplay แล้วเนาะวันนี้เรามาทำ how to กันดีกว่า ก็วันนี้นะคะหลังจากที่ อี พี ที่แล้วอะเราทำเป็นชุดนักเรียนกันเนาะ อี พี นี้นะคะ พอเรียนจบแล้วยังไงก็ต้องทำงานใช่ไหมโอเค วันนี้เรามาในลุคทำงานนะคะ เป็นวัยทำงานเนาะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราก็จะต้องเลือกชุดสำหรับวัยทำงานเนาะซึ่งชุดที่อยากได้วันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเรียบร้อยหน่อยเนาะเอิ่มโอเคชุดนี้อุ้ยชุดนี้ได้เลยเป็นแบบให้ทุกคนจินตนาการตามไปพร้อมๆเรานะคะว่าเราจะทำอาชีพเป็นบก.นิตยสารเนาะซึ่งชุดเนี้ยได้มากๆแล้วต่อไปนะคะก็จะไปเลือกทรงผมกันทรงผมนะคะที่อยากได้อุ้ยทุกคนคือลุคนี้ได้เลยโอเคด้วยความที่สีมันตัดกันอะไรกันด้วยแบบผมยาวประมาณนี้โอเคต่อไปไปเลือก accessory นะคะ accessory ที่อยากได้อันนี้ดีไหมไม่ทุกคนก็บก.เนาะก็ต้องนึกถึงแว่นตาใช่ไหมโอเคเราใส่แว่นตานี้แหละแล้วก็ต้องมีกระเป๋านิดนึงกระเป๋าที่อยากได้ก็น่าจะเป็นสีน้ำตาลค่ะอันนี้ได้เลยด้วยสีด้วยอะไรแล้วก็มีแก้วกาแฟนิดไหมโอเคแก้วกาแฟนะคะก็คือแบบโอ้ยดีอะทุกคนลุคนี้คือดีแล้วก็ได้ออร่ามาแบบงงๆเนาะโอเคค่ะจบลุคนี้คือได้เท่านี้นะคะทุกคนก็นี่ก็คือลุคของวัยทำงานเนาะก็ทุกคนสามารถเอาไปเป็น inspiration ได้นะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะคะบ๊ายบาย